สวัสดีครับกลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตู้กาชาหรือสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะฮะหรือควรรู้ไว้เกี่ยวกับตู้กาชาในเกม Genshin Impact นะครับ และข้อมูลพวกนี้นะครับก็เป็นข้อมูลที่ผมเคยพูดไปแล้วแหละแต่มันจะหลายๆคลิปอะมารวมกันอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวเอาง่ายๆคือคลิปนี้ก็คือคลิปสรุปนั่นแหละซึ่งผู้เล่นใหม่นั้นก็ควรที่จะรู้เลยฮะอะไรพวกนี้นะครับจะได้ช่วยในการตัดสินใจในการสุ่มนะฮะและสำหรับผู้เล่นเก่าก็ น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละแต่บางอย่างก็อาจจะไม่นะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมมาสรุปให้แล้วนะและเพื่อเป็นการรอช้านะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยแล้วกัน ไป และอย่างแรกเลยนะครับที่ผมจะขอพูดก่อนเลยนะครับก็จะเป็นทางด้านของเหรียญกาชาหรือลูกแก้วกาชานั่นเองว่ามีแบบไหนบ้างณตอนนี้นะครับณตอนนี้เองก็จะมีอยู่สองรูปแบบด้วยกันก็จะเป็นทางด้านของ Intertwined Fate กับ Acquaint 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 สักอย่าง Acquaint Fate นะฮะหรือที่เรารู้จักในนามเหรียญกาชาตู้ถาวรนะฮะและอันนี้เองก็จะเป็นเหรียญกาชาตู้ limited นะครับและสองชิ้นนี้นะครับก็สามารถหาได้จากกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็น บี พี อีเวนต์ต่างๆหรือแม้กระทั่งซื้อเอาและแลกเอานะครับ และทุกๆเดือนเองก็มีให้แลกด้วยนะแบบเหรียญเกลือนะครับอย่าลืมไปแลกนะเพราะอันนี้ควรแลกแหละมันคุ้มคุ้มมากจริงๆนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนั้นไม่ใช่ประเด็นหลักประเด็นหลักของเราก็คือการรู้ rate ของตู้กาชานี้ว่ามันมี rate แฝงอะไรบ้างนะฮะ อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันมีการันตีทุกตู้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตู้ limited หรือตู้ถาวรนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตู้ถาวรกันก่อนละกันเพราะมันก็คือตู้ที่อยู่กับเราตลอดเวลาไม่มีทางหายไปการันตีของตู้ถาวรนี้นะครับหรือก็คือการันตีทองนั่นแหละ จะการันตีเมื่อเพื่อนๆสุ่มถึง เก้าสิบ roll นะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกๆคนจะซวยถึง เก้าสิบ roll นะมันจะมี rate แฝงหรือสิ่งที่เรียกว่า Soft pity อยู่นะครับ ซึ่ง Soft pity นี้นะครับเพื่อนๆเองก็น่าจะสังเกตกันอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นหลังจากช่วง roll ที่ เจ็ดสิบห้า เป็นต้นไปนะฮะ หลังจาก roll ที่ เจ็ดสิบห้า แล้วกลายเป็น เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด อะไรก็ว่าไปโอกาสที่จะแตก ห้า ดาวหรือ item ห้า ดาวนั้นสูงมากๆนะครับและที่ผมพูดว่า item ห้า ดาวนี่คือรวมถึงตัวละครและอาวุธนะย้ำว่ารวมทั้งสองอย่างนะครับเวลาผมพูดว่า item นะซึ่ง Soft pity นี้นะครับก็ไม่ได้มีแค่เฉพาะ ห้า ดาวนะก็ยังมีกับ สี่ ดาวด้วยนะครับอย่างเช่น Soft pity ของ สี่ ดาวนั้นก็จะแตกอยู่ที่ประมาณ roll ที่ แปด เก้าสิบ นะฮะแต่การันตีที่ สิบ นะแต่มันอาจจะแตกก่อนประมาณ roll ที่ แปด หรือ roll ที่ เก้า หลังจากที่เราได้ม่วงล่าสุดนะครับและนอกจากนั้นนะครับสำหรับตู้ถาวรนี้เองก็ยังมี rate แฝงอีกหนึ่งชนิดด้วยกันก็คือ item ที่เราได้นั้นจะค่อนข้างที่จะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาหรือสลับไปสลับมานะครับหรือเอาง่ายๆก็คือ สี่ ดาวหรือ ห้า ดาวล่าสุดที่เราได้มานั้นเป็น item ประเภทไหนในครั้งถัดไปมันจะเพิ่มโอกาสให้กับ item อีกประเภทหนึ่งให้มากขึ้นไปอีกอย่างเช่นถ้าเกิดเราสุ่มได้ตัวละครเป็นตัวละครห้าดาวนะครับและห้าดาวครั้งถัดไปนั้นที่เราจะได้ในตู้ถาวรนะไม่เกี่ยวกับตู้อื่นนะตู้ถาวรนะครับก็จะมีโอกาสเป็นอาวุธมากกว่าตัวละครแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ตัวละครซ้ำนะครับมันก็จะเพิ่มโอกาสให้กับอาวุธมากขึ้นไปอีกนะครับจนกระทั่งที่ว่าเราจะไม่มีทางได้ อาวุธหรือตัวละครไปตลอดกาลเอาง่ายๆนะครับ ก็คืออย่างมากเลยนะ ผมให้เต็มที่เลยก็คือ สามถึงสี่ ครั้งติดนะครับ ที่เป็นไอเทมประเภทเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ สาม ครั้งหรือ สี่ ครั้งติด หรือว่าตัวละคร สามถึงสี่ ครั้งติดนะครับ ใน roll ครั้งถัดไปมันก็จะค่อนข้างการันตีแล้วนะครับ ว่าจะเป็นไอเทมประเภทตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดให้ดูตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ ในประวัติของผมเลยนะครับ อย่างเช่นนี้นะครับ สี่ ดาวนะครับ เป็นตัวละคร ครั้งถัดไปก็มีโอกาสเป็นอาวุธมากกว่านะครับ แต่ก็ยังมีโอกาสเป็นตัวละครอยู่นะ นี่ก็จะเป็นตัวละคร สอง ครั้งติดแล้ว ครั้งถัดไปก็จะมีโอกาสเป็นอาวุธมากขึ้นไปอีก ซึ่งจะเป็น อ่ะ นี่อาวุธนะครับ อาวุธเสร็จ บาบาร่า ตัวละคร ตัวละครเสร็จตัวละครซ้ำ ตัวละครซ้ำก็กลายเป็นอาวุธนะครับ แล้วจากนั้นก็ค่อยตัวละคร แต่มันก็ไม่ใช่เป็นอย่างนี้เสมอไปนะครับ มันก็แค่แบบมันจะเหวี่ยงเวียงอยู่ประมาณนี้แหละครับ สามถึงสี่ ครั้งติดนะที่เป็นประเภทเดียวกัน แต่ ผมเจอและเพิ่งเจอด้วยแหละว่าผมค่อนข้างที่จะมีดวงในเรื่องของความซวยนะฮะ ซายุตัวละคร เรเซอร์ตัวละคร เมเดตตัวละคร ลิซ่าตัวละคร แล้วก็ฟิสตัวละคร อันนี้คือครั้งแรกของผมเลยนะ ตั้งแต่ที่เล่นเกมนี้มา ครั้งแรกเลยที่เห็นว่าไอเทมประเภทเดียวกัน ห้า ครั้งติดนะครับ แต่ก็มีคนเคยบอกมาอยู่นะว่า ห้า ครั้งเคยเกิดขึ้นกับเขาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่เคยได้ยินถึง หก รอบด้วยกัน ก็อย่างมากให้เต็มที่คือ ห้า ครั้งนั่นแหละครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปเฉลี่ยแล้วนะ ก็จะประมาณ สามถึงสี่ ครั้งแล้วก็จะเปลี่ยนประเภทแล้วนะครับ อ้อ ขอเสริมอีกเรื่องนึงนะครับแม้ว่ามันจะเปลี่ยนปกเป็นปกอะไรก็ตามนะ บอกไว้แค่คำเดียวนะฮะว่า rate เหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิม อันนี้คือไม่ได้เพิ่ม rate ให้กับชีชี Keqing หรือโบรานะ เหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะ แต่ถ้าเกิดจะมีอะไรที่ต่างจากเดิมนะฮะ ก็คือถ้าเกิดมันมีตัวละครใหม่สี่ดาวมานะ มันก็จะมาเพิ่มอยู่ในตู้ถาวรนี้นะครับ แต่จะไม่เพิ่มณ patch นั้นนะ แต่จะไปเพิ่มใน patch ถัดไปแทนนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของตู้ limited ทั้งสองตู้นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ตัวละครหรือว่าตู้อาวุธนะครับ แต่เดี๋ยวผมขอเริ่มจากทางด้านของตู้อาวุธกันก่อนละกัน สำหรับตู้อาวุธนี้นะครับ ก็จะมีการันตีอยู่ที่ แปดสิบ roll นะครับ ไม่ใช่ เก้าสิบ นะ <coughs> ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งจะต่างจากทางด้านของตู้ตัวละครและตู้ถาวรนะครับ สำหรับ Soft Pity สำหรับตู้นี้เองนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ยังไม่มีการ confirm แต่ผมจากประสบการณ์นะครับ อยู่ที่ประมาณ roll ที่ หกสิบห้า ขึ้นไป หลังจาก roll ที่ หกสิบห้า แล้วนะครับ หลังจากทองล่าสุดของเรานะ ย้ำว่าทองล่าสุดของเรานะครับจะมีโอกาสเป็นทองมากๆ ซึ่งตู้นี้นะครับ มี rate ของอาวุธ rate อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีโอกาสหลุด rate อยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนี้เลยนะ เนี่ยตาม rate เจ็ดสิบห้า แล้วหลุด rate คืออะไร หลุด rate ก็คือการได้ item จากตู้ถาวรนั่นเอง หรือก็คือดาบสกายวอร์ดอะไรพวกนี้แหละฮะ ก็คือการหลุด rate และขอย้ำอีกเรื่องนึงนะครับว่าตู้อาวุธนั้นจะไม่มีทางได้ตัวละคร ห้า ดาวไม่ว่าจะเป็นถาวรหรือไม่ถาวรไม่มีทางได้นะครับ และสำหรับตู้นี้นะครับก็จะแตกต่างจากตู้อื่นๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อสมัยก่อนนะครับมันมีโอกาสที่จะไม่ได้ของที่เราต้องการแบบไม่ได้เลยก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า rate มันก็คือ สอง อาวุธนี้แหละครับ แล้วมันก็จะสุ่มจากหนึ่งในสองอาวุธนี้ สมัยก่อนถ้าเกิดยังไม่มีไอ้ตรงนี้นะครับไอ้ข้างๆที่ผมจะอธิบายเร็วๆเนี้ย คือ เพื่อนๆมีสิทธิ์ที่จะได้แบบหอกเขียวหรือหอกหยกแบบทุก roll เลยก็เป็นไปได้นะครับ โดยที่แบบเราจะไม่ได้หอกฟ้านี้เลย ถึงแม้ว่าเราจะสุ่มไปแค่ไหนก็ตามเราก็มีโอกาสที่จะไม่ได้เลย ซึ่งตอนนั้นคือเป็นช่วงนรกมากๆ แล้วผมก็เสียเพชรไปเยอะมากๆ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นฮะ ประเด็นหลักๆของตอนนี้เลยนะครับ ก็คือมันมีการันตีให้แล้วนะฮะ เพียงแค่เรามากดเลือกด้านข้างนะครับ เมื่อเราไม่ได้อาวุธที่เราต้องการ สอง ครั้งติดเมื่อไหร่ ในครั้งถัดไปหรือในครั้งที่สามนะครับ เราจะได้การันตีชิ้นนั้นแน่นอนนะครับ และเมื่อเราทำการหลุดไปแล้วหรือไม่ได้ของที่เราต้องการแล้วมันก็จะขึ้นเลขหนึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วจากนั้นก็ค่อยเลขสอง ใช่ ผมไม่ได้ ใช่ และหลุด rate ด้วยนะประเด็นนะไม่ได้หอกหยกด้วยนะ ได้เป็นทางด้านของสมุดโง่ๆ Skyward อย่างเซ็งเลย <laughs> แต่นั่นแหละครับ โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผมไปแล้ว แล้วสำหรับ rate และ Soft pity สำหรับของม่วงก็เหมือนเดิมนะครับ แต่สำหรับตู้นี้นะครับ บอกไว้ก่อนว่า เมื่อเราสุ่มไปจำนวนหนึ่งแล้วใช่ไหม และเราไม่ได้สุ่มต่อจนกระทั่งตู้นี้หรือตู้อาวุธนี้นะครับ หายไปและมีตู้อาวุธใหม่มานะครับ rate ของเรา หรือ roll ที่เราสุ่มเอาไว้นั้นก็จะคงอยู่ที่เดิมนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดว่าเราสุ่มไปแล้วประมาณ ห้าสิบ roll ใช่ไหมครับ แล้วก็ขาดอยู่อีกประมาณ สิบหก roll ถึงจะได้แบบช่วง Soft pity ใช่ไหมครับ ในตู้ถัดไปถ้าเกิดเราไม่ได้สุ่มตู้นี้นะ แล้วในตู้ถัดไปเราไปสุ่มต่อ มันก็จะนับต่อที่ roll ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ค่อยไป ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า อะไรก็ว่าไป มันจะไม่นับศูนย์ใหม่นะ แต่ที่จะนับศูนย์ใหม่นะครับ ก็จะเป็นด้านข้างนี้นะ อันนี้จะ reset ในทุกๆตู้นะครับ เพราะฉะนั้นตัดสินใจให้ดีนะ แต่อีกวิธีหนึ่งที่มันจะ reset นะครับ ก็คือเมื่อเราสุ่มได้ของที่เราต้องการนั่นแหละ ถึงแม้ว่าแบบมันจะอยู่ หนึ่งทับสอง นะครับ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มได้หอกฟ้าเมื่อไหร่ มันก็จะรีกลายเป็นศูนย์ทันทีนะครับ อ๋อใช่ และอีกหนึ่งเรื่องนะครับ ที่จะโยกไปตู้ใหม่ด้วยนะครับ นอกเหนือจาก roll แล้วนะ ก็ยังมีทางด้านของหลุด rate นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆหลุด rate หรือไม่ได้ rate เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้หรือ หนึ่งในสองชิ้นที่เป็น limited นะครับ ใน roll ทองครั้งถัดไปหรือ ห้า ดาวครั้งถัดไปนะครับ มันจะการันตี หนึ่งในสองชิ้นนี้นะครับ หรือ หนึ่งในสองอาวุธณตอนนั้นที่เราสุ่มนะครับ เอาง่ายๆก็คือสมมุติอย่างเช่นผมเนี่ย ผมสุ่มได้สมุดสกายใช่ไหมฮะ ในครั้งล่าสุดที่ผมสุ่มไปแล้วไม่ได้หนึ่งในสองอาวุธเนี้ย แล้วพอตู้นี้หายไปนะครับ และมีตู้ใหม่มา แล้วเป็นหอกอะไรก็ไม่รู้หรือธนูอะไรก็ไม่รู้อีกหนึ่งอันนะครับ ผมก็จะมีโอกาสได้ธนูหรือหอกนั้นแบบการันตีโดยที่ไม่เป็นอาวุธอื่นแน่ๆนั่นเอง หรือก็คือสรุปอีกรอบนึงนะครับจำนวนของ roll กับการันตีที่เราจะได้นั้นก็จะโยกไปในตู้ถัดไปด้วยนะครับ เอาละสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นทางด้านของตู้ตัว limited ถาวรทั้งสองตู้นะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็อาจจะงงมากๆสำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะยิ่งงงไปอีกนะฮะว่ามันนับยังไงกันแน่ เพราะมันไม่ได้นับด้วยกันทั้งสามตู้สี่ตู้นี้เลย ยกเว้นสองตู้นี้ใช่ สำหรับตู้ตัวละครนี้นะครับก็จะเป็นตู้ limited ที่มันจะมาแล้วหายไปมาแล้วหายไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดใครที่ชอบตัวไหนก็พยายามส่งให้ได้ตัวนั้นนะถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะว่ากว่าจะกลับมามันก็จะต้องรอเนื้อเรื่องนะฮะบางทีก็อาจจะนานมากๆถ้าเกิดในเนื้อเรื่องมันไม่โผล่มาเลยอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ rate ก็จะเหมือนทางด้านของตู้อาวุธนะครับหรือก็คือถ้าเกิดว่าเราหลุด rate เมื่อไหร่ทองครั้งถัดไปก็จะการันตีตัวนั้นๆนะครับและสองตู้นี้นะครับที่มาด้วยกันนะตู้ limited ที่มาด้วยกันนะครับจะแชร์การันตีกันเองนะครับหรือเอาง่ายๆก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆสุ่มตู้เชินเหอนะครับแบบครั้งแรกเลยนะเริ่มเล่นมาใหม่ปุ๊บสุ่มเชินเหอ แต่แบบหลุด rate ได้แบบจีนอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้เซ็งไม่อยากได้แล้วอยากได้เสี่ยวแทนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถไปสุ่มตู้เสี่ยวต่อได้เลยนะและการันตีในครั้งถัดไปก็จะเป็นของเสี่ยวนะครับจะไม่มีทางหลุด rate นะถ้าเกิดว่าเราหลุด rate ไปในตู้เชิญเหอแล้วแล้วเรามาสุ่มตู้อีกตู้หนึ่งนะครับมันก็จะนับต่อเลยนะก็คือได้การันตีแน่ๆนะครับและเมื่อเราได้การันตีเมื่อไหร่มันก็จะนับศูนย์ใหม่แล้วเราก็จะมีโอกาสหลุด rate เหมือนเดิมนะครับห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนเดิมเลย และสำหรับ Soft Pity นะครับก็จะเหมือนกับตู้ถาวรเลยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า roll นะครับและตู้ตัวละครพวกนี้นะครับจะไม่มีทางเปิดได้อาวุธนะครับเหมือนกับตู้อาวุธเลยไม่มีทางเปิดได้ตัวละครห้าดาวตู้นี้เองก็จะไม่มีทางเปิดได้อาวุธห้าดาวเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเปิดได้อาวุธสี่ดาวอยู่นะเหมือนกันนะครับกับตู้อาวุธก็คล้ายๆกันเลยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นตัวละครและก็อาวุธได้เหมือนกันถ้าเป็นสี่ดาวนะอ๋อและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมลืมพูดไปก็คือสี่ดาวทั้งสองตู้นี้นะครับหรือสามตู้นี้เลยก็ได้ มีการันตีเหมือนกันนะครับหรือก็คือเอาง่ายๆถ้าเกิดเราไม่ได้หนึ่งในสามตัวที่เป็นแบนเนอร์นี้นะฮะหรือถ้าเกิดเราได้อาวุธหรือตัวละครอื่นอะไรเงี้ยใน roll หรือสี่ดาวครั้งถัดไปก็จะเป็นหนึ่งในสามตัวนี้แน่ๆนะครับเหมือนกับอาวุธเลยถ้าเกิดเราได้ตัวละครหรืออาวุธอื่นที่ไม่ใช่แบบอาวุธสี่ดาวพวกนี้นะครับมันก็จะการันตีอาวุธสี่ดาวพวกนี้ในครั้งถัดไปนะครับแล้วมันก็จะ ห้าสิบ ห้าสิบ ใหม่เหมือนเดิมนะครับ คือมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ห้าสิบ ห้าสิบ ที่น่ากลัวคนถึงชอบเล่นมุกชนะ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละครับและนอกจากนี้นะครับก็จะเหมือนตู้อาวุธเหมือนกันนะ roll ที่เราสุ่มไปณตอนนี้และการันตีที่เรามีอยู่หรือไม่มีนะฮะก็จะโยกไปใน patch ถัดไปหรือในตู้ถัดไปเหมือนกันนะครับเหมือนกับตู้อาวุธเลยถ้าเกิดว่าเราสุ่มไปได้ Diluc แล้วนะครับหรือหลุด rate เอาง่ายๆนะครับแล้วเราไม่มีเพชรสุ่มต่อแล้วเรารอจนถึง patch หน้าแล้วมีตัวละครใหม่มานะครับอย่างเช่นปู่จงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะยังมีการันตีอยู่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้สุ่มเชิญเหอจนได้ไงแต่เราหลุด rate แล้วเราก็ไม่มีเพชรสุ่มต่อแล้วเราก็ไปสุ่มตู้ถัดไปแทนซึ่งคือตู้ปู่ พอไปถึงตู้ปู่ปุ๊บมันก็การันตีแบบ confirm เลยนะครับไม่ว่าเราจะสุ่มตู้ไหนก็ตามที่เป็นตู้ limited นะตอนนั้นน่ะยังไงมันก็ confirm แน่นอนว่าเราจะได้ตัวละครห้าดาวนะครับเหมือนกับตู้อาวุธนะครับเหมือนกันเป๊ะก็ประมาณนั้นแล้วกันนะครับสำหรับการสรุปตู้กาชานะครับก็หวังว่าผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่าบางคนที่อาจจะยังไม่รู้เรื่องพวกนี้นะฮะได้รับรู้จนครบถ้วนนะและหวังว่าผมจะไม่ได้พลาดอะไรไปและไม่แน่ใจว่าผมพลาดอะไรหรือเปล่าหรือผมลืมพูดอะไรไปหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะฟัง detail ต่างๆหรือละเอียดกว่านี้นะครับอยากรู้แบบรายละเอียดยิบย่อยทั้งหมดนะครับก็สามารถดู คลิปเต็มที่ผมอธิบายเกี่ยวกับ Soft pity หรือ rate แฝงหรืออะไรไปก็ได้นะครับ ก็สามารถกลับไปดูได้นะ ผมก็ยังมีคลิปอยู่เหมือนเดิม แต่นี่ก็คือสรุปโดยคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับตู้กาชา ก็หวังว่าคลิปคลิปนี้จะมีประโยชน์ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ และครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับ เย้